กลับมาพบกับตั้นมิตซูสายย่อนะคะ วันนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ เส้นปลายทางเรานะคะ ส่งมอบลูกค้ากาญจนบุรีเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำรถ ต้องบอกช่วงยาวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วงยาว 4 wheel นะคะ สีขาวราคา 659,000 บาท กับออปชั่นเต็มๆ ต้องบอกว่าออปชั่นเต็มๆ ที่เราแถมให้ลูกค้าฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูว่าออปชั่นเต็มๆ ตัวนี้แถมฟรีให้ลูกค้าเนี่ยมีอะไรกันบ้าง มาจากด้านหน้าเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ เชิญเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะ ตัวนี้เราใส่กันชนเหล็กนะคะ เป็นกันชนเหล็กออฟโรดต้องบอกว่าแข็งแกร่งจริง ๆนะคะ พิเศษเพิ่มขึ้นมาค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ เราใส่ตัว winch นะคะ winch ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สามารถดึงน้ำหนักได้ถึง 4 ตันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าขอมาค่ะ ขอมาจัดไปนะคะ ขอมาจัดไปไม่มีไม่ได้นะคะออฟโรดต้องมีค่ะสาย winch เนาะตัวนี้กันชนเหล็กพิเศษเพิ่มเติมคืออะไรนะคะ เพิ่มเติมในเรื่องของไฟ daytime นะคะ กับตัวสปอตไลท์นะคะ เพิ่มตัวนี้เข้ามาให้ด้วยในชุดกันชนเหล็กที่เราแถมให้ฟรีนะคะ เน้นนิดนึงว่าฟรี เพราะบางทีลูกค้าบอกว่า เอ๊ะใส่ขึ้นมาเนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหมฟรี นอกจากฟรีตรงนี้แล้วมีอะไรฟรีอีกนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้โลโก้นะคะ Triton Sport นะคะ ต้องมีค่ะ เป็นเขาเรียกว่ามันเป็น standard บางคนบอกว่า standard มากับรถ เราแถมให้ค่ะ รถไม่มีนะแถมให้ เดี๋ยวด้านข้างกันเลยค่ะ วันนี้ขอเร็วๆเนาะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ตัวนี้แม็กและยางของ Maxxis นะคะ Maxxis 700 มัดยางเล็กนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัว AT ค่ะ มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ นอกจากตรงนี้แล้วเพิ่มเติมมาต้องมีค่ะนะคะออฟโรดบันไดค่ะ เพราะรถเรามีความสูงขึ้นมานะคะ ขึ้นลงต้องสะดวกนะคะ บันไดก็ต้องเป็นเหล็กแบบนี้เลยค่ะ เหล็กแข็งๆกันแบบนี้ไปเลยนะคะ แผ่นรอบยาวเลยค่ะ ตัวนี้จะให้เห็นเลยนะคะว่า เราใส่สติกเกอร์ลายโคนนะคะสติกเกอร์ลายโคน Triton ออฟโรดค่ะ อย่างที่บอกสติกเกอร์เนี่ยไม่จำเป็นต้อง Triton เนาะลูกค้าอยากได้แบบ signature เป็นอะไรที่พิเศษพิเศษ ชื่อบริษัทนะคะ ชื่อตัวเองชื่อสามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากพิเศษตรงไหนใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เราใส่ให้เนาะไล่มาเลยค่ะ ตัวนี้ต้องมีค่ะนะคะ ตัว roll bar พร้อมกับ rack หลังคานะคะสำหรับ อ่ะผูกของใส่ของนะคะ ตรงนี้นะคะออฟโรดต้องมีมานะคะ ข้อดีของช่วงยาวค่ะ เราจะมีหูนะคะด้านข้าง เอาไว้สำหรับผูกมัดนะคะ ตัวนี้เรามีมาให้ ตามมาด้วยด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังเราจะมีกันชนเหมือนเดิมค่ะ กันชนแข็งแข็งแกร่งแกร่งกันไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับหูนะคะ หูแดงค่ะดำแดงดำแดงต้องมานะคะ ตัวนี้ลูกค้าขอมาค่ะนะคะ ตัวปากนกแก้วนะคะสำหรับลากจูงนะคะ เพิ่มเติมเข้ามา อย่างที่บอกค่ะ ขอให้ขอค่ะ ซื้อจากซื้อแล้วก็อยากได้ต้องขอค่ะ ถ้าขอมาตั้นมิตซูสายย่อจัดให้เลยค่ะนะคะ มากันด้านหน้าเนาะด้านข้างนะคะ ตรงนี้เห็นกันครบแล้ว วันนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าอะไรเป็นอะไรที่พิเศษนะคะ คือเรามาออกมานอกสถานที่นะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป้าหมายของตั้นมิตซูสายย่อค่ะ อยากส่งมอบรถทั่วประเทศนะคะ อยากส่งมอบรถทุกจังหวัดทั่วประเทศของประเทศไทยนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ อยากติดตามรบกวนเลยดีกว่าค่ะ ขอรบกวนเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืม Subscribe ให้กับตั้นมิตซูสายย่อด้วยนะคะ วันนี้แนะนำแค่นี้ เดี๋ยวเรามีส่งมอบอีก เราจะรีบมานำเสนอให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ฝากด้วยนะคะกับช่องมิตซูสายย่อตั้นมิตซูสายย่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ